ก็ส่งกันอีกรอบหนึ่งวันนี้นะครับเพื่อนๆ FC ลูกศิษย์หลานศิษย์ ของลุงสมชายทุกคนนะครับวันนี้ก็ทำ YouTube ให้ ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ชุดนี้เป็นบอนสีนะครับ ก็น่าจะส่งไปที่เดิมชุดนี้ส่งไปที่ ขอนแก่นชุดนี้ ร้าน ขายผ้ามือสองคุณหญิงนะครับ นี่ชุดนี้ สั่งมาหลายรอบ นี่ชุดนี้ก็มี ฮกหลงนกกระทาแล้ว หลายชนิดบอนสีที่ส่งไปมีทศกัณฐ์นะครับสาวน้อยประแป้ง บางที่มันก็ไม่มี บอนชุดนี้ราคาสูงนะครับในตลาดที่ เล่นไม้กัน <coughs> อีก3ชุดก็ยังไม่ได้จ่าหน้าตรง นี่ครับบอนสีที่เราส่งให้กันไป ต้นนี้ลักษณะใบโพนะครับ ลักษณะใบโพ นี่เป็น สาย กวักโพหึนเหมือนกันนะครับ ชุดนี้ นี่คือบอนฮกหลงที่เขาเรียกกันนะครับ นี่นกกระทา ต้นนี้นกกระทา แล้วก็อีก3ชุด ที่อยู่ในกล่องนะครับก็มีว่านหลายตัว ว่าน พระตบะ ที่ป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายต่างๆนะครับก็ส่งไป นี่ต้นนี้เป็น กวักนะครับนี่กวัก นี่สายกวัก กวัก นี่ต้นนี้สาย เงินนี่ราง เขาเรียก ไหลมาลากนาคนะครับไหลมานาคไหลมาเงินออมเงินออมนาคนั่นนะครับ นี่ว่านกวักแม่ทองใบนี่มันจะอยู่แบบนี้กวักแม่ทองใบ เสน่ห์จันแดงก็ส่งให้เพื่อนกันนะครับกลิ่นหอมรุนแรงเสน่ห์จันแดงสุดยอด แต่มันมีอีกต้นหนึ่งนะครับที่ กลิ่นหอมรุนแรงมากกว่านี้ต้น เสน่ห์จัน สีมหาโพธิ์หรือว่าเสน่ห์จันหอมที่เขาเล่นกันนะครับต้นนี้หายาก กลิ่นหอมกว่าเสน่ห์จันขาวอีกนะครับหายากจริงๆเสน่ห์จันสีมหาโพธิ์ นี่บอนสบู่เลือดนะครับหรือว่าบอนกระดาษดำที่ นักสะสมแสวงหาเล่นกันนะครับบอนกระดาษ ชนิดนี้มันเป็นบอนกระดาษดำ แบบนี้นะครับ บอนสบู่เลือด โบราณนะครับชุดนี้ ราคาก็สูง สุดยอด บอนกระดาษดำ บอนสบู่เลือดนะครับโบราณบอนโบราณ ส่วน ดอกข้าวพรรษาปีนี้ก็ออกดอกเหมือนเดิมนะครับ สุดยอดนี่ดอกของมัน ดอกข้าวพรรษา พวก เสน่ห์จันทร์นะครับ สายบุตรสรกรรม พวกบอน นี่นางพิมพ์นะครับบอนนางพิมพ์ ต้นนี้ เสน่ห์จันทร์สีมหาโพธิ์นะครับกลิ่นหอมรุนแรงนี่ครับ ใบของมัน จะคนละสีกันกับด้านหน้าของมัน สุดยอดความหอมนี่หอมกว่าเสน่ห์จันทร์ ขาวเสน่ห์จันทร์แดงนะครับต้นนี้ ว่าน ทุกส่วนของมันนะครับจะหอมไม่ว่าจะเป็นรากก้านใบของมันทุกส่วนนะครับหอมรุนแรง ว่าน พระยาช้างเผือกนะครับต้นนี้ ว่านพระยาช้างเผือก หากเป็นสาวน้อยปลาแป้งมันจะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับก้านสีเขียว นี่แบบนี้พระยาช้างเผือก นี่ว่านพระยาลิ้นหู นี่พระยามือเหล็ก พามาแยกปลูกไว้นะครับ นี่ต้นนี้เป็น มัน กลายพันธุ์นะครับต้นนี้ ว่านถุงเงินถุงทอง ต้นนี้มันไม่มีลายครับกลายพันธุ์ด้วยนี่ ถุงเงินถุงทอง ว่านขุนแผนรามกษัตริย์ เสน่ห์ขุนแผนต้นนี้ ว่านต่างๆที่เราปลูกไว้ในสวนนะครับ สวนว่าน ควันทิ้งหมดเลยครับส่วนใหญ่จะควันใบทิ้งหมดเลยครับ ปล่อยให้มันเหลือแต่ต้นแบบนี้ ครับ นี่ว่านมาโอนี่ต้นนี้สุดยอดว่าน นี่ว่านมาโอ ว่านมหากำลังเหมือนกันนะครับกินเข้าไปมีกำลังวังชาสูง บอกกันหลายคลิป การรักษาโรค นี่ปลามาถู ตามข้อตาม เข่าครับจะมีกำลังทำให้กระดูกแข็ง แก้เจ็บปวดตามร่างกาย ว่าน มาโอ นี่ว่านกระท่อมนะครับต้นนี้ว่านพระตะบะ ควันทิ้งหมดเลยครับต้นมัน นี่ต้นนี้ว่านคันธมาลา อีกต้นหนึ่งเป็น กระชายดำนะครับ นี่ต้นนี้กระชายแดง นี่พามาปลูกแยกไว้ให้มัน ขึ้นพันธุ์เราจะได้ ส่งแบ่งปันให้เพื่อนสมาชิก FC ลูกศิษย์หลานศิษย์กัน ทั่วประเทศทั่วโลกครับ นี่ต้นใบหนาด กวัก ว่านกวัก นี่ว่านไพลครับไพลเหลืองสุดว่ายอดว่านไพล นี่พระยาว่านก็ควันทิ้งหมดเลยครับนี่พระยาว่าน นี่ กระชายขาวต้นนี้ นี่ต้นนี้ว่านม้าขาว นี่ต้นนี้ว่านพระยามือเหล็กนี่พระยามือเหล็ก นี่ว่านเกราะเพชรไพฑูรย์ครับว่านเกราะเพชรไพฑูรย์ ว่านมหาหงส์ นี่ต้นเล็บครุฑนะครับต้นนี้ ใช้แก้หูกัดเหมือนกันนะครับแก้พิษหูเหมือนกันต้นนี้ เล็บครุฑ ใบก็ ทอดแป้งกินได้นะครับ เบื่อทอดเบื่อทอดเราเรียกกันสมัยก่อน ต้นเล็บครุฑนี่ใบของมัน นี่กระแตต่อยไม้หรือว่ากระแตต่อยราวนะครับนี่ วันนี้ FC ก็สั่งให้ส่งง่ายเหมือนกันนะครับกระแตต้นนี้ก็ ปลูกง่ายนะครับ ต้นของมัน มันจะมีขนคล้ายๆกับลูกไก่ทองนะครับ ขนกระแต ส่วนต้นกาจืดนี่ครับต้นใบของมัน ต้นใหญ่ของมันใบกาจืดว่านกาจืด สุดยอดความสวยงาม ใบลาย ว่านพระยาเย็นต้นนี้ ต้นนี้ว่าน มายมเงินมายมทองสุดยอด ไม้เท้า เวชสุวรรณไม้เท้าพระยายมครับสุดยอดเหมือนกันนี่ป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆเหมือนกัน เบอร์โทรก็0862785391นะครับ เบอร์ลุงสมชายนี่ส่งว่าน ให้เพื่อนทั่วประเทศกัน นี่ว่านกีบแรดต้นนี้หรือว่าว่านกีบม้าลมครับ นู่นส่วนกวางนู้นนะครับเป็น ว่านฤาษีนางครวน นี่ว่านดาบนารายณ์ พวกนี้เป็นว่านนางคำนะครับสุดยอดว่านนางคำ นี่ว่านนางคำเหลือง ก็จบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ เรามี คลิปส่งไปที่ไหน ก็จะทำคลิปให้เพื่อนดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ